สวัสดีครับชาลี
ดีครับ
เออเป็นไงวันนี้สบายไหมชาลี
สบายครับ
สบายเนาะ
ครับ
อืมเออได้ข่าวว่าเขาบอกว่าชาลีเป็นคนหล่อจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นคนหล่อครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ อยู่ที่หน้าตาหนูหรือเปล่า ใช่ไหมหน้าตาหล่อไหม
ก็หล่ออยู่ครับ
หน้าตาหล่อนิสัยล่ะหล่อไหม
นิสัยไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ค่อยหล่อเพราะอะไร <laughs> เออนิสัยไม่หล่อนี่หมายถึงว่านิสัยไม่ดีหรือนิสัยดี
ดีหน่อยครับ
ดีหน่อยอ๋อแต่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ วันนี้ชาลีกินข้าวมาหรือยังตอนไอตอนกลางวันกินข้าวมาหรือยัง
กินแล้วครับ
กินกับอะไรชาลี
กินกับ ต้มไก่
ต้มไก่
ครับ
ใครทำให้กิน
ป้าภาพครับ
ป้าภาพทำให้กิน อืม โตขึ้นจะชาลีอยากเป็นอะไรอยากประกอบอาชีพอะไร
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลเหมือนทีมชาติเขาได้เหรอ
ครับ
อ่า อ่าเหมือนเหมือนพี่ใช่ไหมพี่ใครพี่พี่ชื่ออะไรนะ
พี่โก้ครับ
พี่โก้พี่โก้เขาเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้ว ชาลีก็อยากเป็นตาม
ใช่ครับ
นอกจากนอกจากว่าอยากเป็นนักฟุตบอลแล้ว ชาลีอยากเป็นอะไรอีก
อืม
เช่นเป็นตำรวจไหมเป็นทหารไหมหรือเป็นหมอหรือเป็นครูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักฟุตบอลอย่างเดียวครับ
อ๋ออยากเป็นนักฟุตบอลอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ ทำไมถึงอยากเป็นนักฟุตบอลเพราะอะไร
เพราะว่ามันต้องใช้ขาครับ
ต้องใช้ขา
ใช่ครับ
อืมใช้ขา ใช้ขาวิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่งตัวหล่อๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่เนาะอืม ชาลีเป็นคนเรียนเก่งไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเรียนเก่ง
ใช่ครับ
อ่าตอนอยู่อนุบาลได้สอบได้ที่เท่าไหร่
ที่สามครับ
ที่สามเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะได้ที่สามนะตอนนี้อยู่ปหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอยู่ปหนึ่ง คนหล่อนะเนี่ย นะ อ้าวอันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเป็น เอฟ ซี ของ น้องชาลี นะครับ น้องชาลีเดี๋ยวติดตาม อี พี สองต่อนะครับ บอกยกมือ bye bye สวัสดีผู้ชมด้วยอ่ะยกมือ bye bye
เดี๋ยวครับบ๊ายบายครับ
อ่า <laughs>